เคยได้ยินสมัยก่อนไหมที่เขา ไอเนี่ยสร้างสะพานอะ แต่สมัยก่อนมีความเชื่อว่า สะพานนั้นอะต้องมั้นคง แล้วคราวนี้ สะพานที่ว่าเขาสร้างเนี่ยเขาจะต้องเอาเด็กมาสองคน ชื่อมั่น แล้วก็คง แล้วคราวเนี้ยเขาจะต้องไปหาตามหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ในละแวกนั้นอ่ะ พอ พอเขาไปหาไอเนี่ยตามเด็กต่างๆเขาจะจ่ายเงินให้แบบคือแบบประมาณว่าแบบสมัยก่อนที่เขา ไอ้นี่กันนะแบบยิ่งยิ่งกว่ามหาเศรษฐีอะให้ที่เป็นแสนเป็นแสนอะแสนหนึ่งสมัยนั้นก็ถือว่ารวยแล้วอะแค่เด็กคนหนึ่งอะลูกเขาอะ แต่บางทีพ่อแม่บางทีก็ขายไงเพราะว่าความจำเป็น ก็คือพอได้เด็กสองคนนี้มาปุ๊บ ให้เด็กสองคนนั้นอะ มานั่งอยู่ตรงเสาเข็ม พอมานั่งอยู่ตรงเสาเข็มปุ๊บ แล้วก็ เขาก็จะให้เอาขนมเอาอะไรมาให้เด็ก ให้เด็กกินอยู่ตรงนั้นจะมีอยู่สองเสาเป็นเสาใหญ่ที่จะสร้างสะพาน คนชื่อมั่นนั่งซ้ายคนชื่อคงมั่นขวา จากนั้นเสาที่อยู่บนหัว จะเป็นที่ตอกมีเสาอยู่ข้างล่างและมีที่ตอกอยู่ข้างบน ทุบลงมาโดนหัวเด็ก แล้วตายคาเสานั้นเลย สองเสา และจากนั้นก็คือเสานั้นอ่ะสองเสานั้นเป็นเสาหลัก ที่ว่าจะเป็นสะพาน พอเขาสร้างสะพานเสร็จปุ๊บ ก็เป็นแบบมันก็มั้นคงมาตลอดแบบหลายปีอ่ะ แล้วก็มีข่าวลือว่ามันจะมีเด็กสองคนอ่ะ มาขอขนมอยู่ตรงสะพานนั้น แบบไม่เปลี่ยนแปลง แล้วพอคนเดินข้ามไปปุ๊บอะ จะมีเด็กมาขอขนมใช่ไหมแต่ถ้าเขาไม่ให้อะ เด็กคนนั้นจะตามไปถึงบ้านเลย แล้วก็จะไปเหมือนจะไปอยู่ด้วยอะตามหลอกหลอนจนไม่อยากให้อยู่แถวนั้นเลย เพราะว่าเด็กสองคนนั้นมีความแค้นว่าทำไมเขาต้องมาตาย ทั้งที่ว่า เขาควรจะมีชีวิตอยู่ และเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย แต่กลับต้องมาตายเพราะว่าแค่สร้างสะพาน แล้วพอผ่านไปหลายปีปุ๊บก็คือเริ่มเริ่มมีข่าวลือว่าแบบผีหลอกเรื่อยๆจนสะพานเนี้ย จนจะทุบทิ้งอ่ะ พอจะทุบทิ้งปุ๊บก็มีนักศึกษามา แต่ไม่บอกว่าโรงเรียนอะไร เพราะว่ามันเป็นข่าวลือ แต่ว่าเป็นเรื่องจริง ก็คือนักศึกษากลุ่มเนี้ยไปทำคลิปตอนกลางคืน ประมาณเจ็ดคน ไปชุดแรกก็คือไปประมาณสองร้อยกว่าคนนะแต่ไอ้เจ็ดคนเนี้ยมันมันบ้าชอบทำแบบถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรเกี่ยวกับผีอ่ะ พอรุ่งเช้ามา ตามหาเด็กไอ้คนเจ็ดคนนั้นที่ไปถ่ายเรื่องผีอ่ะ ปรากฏว่าเป็นศพอยู่ใต้สะพาน แล้วก็ติดกับสองเสาที่ว่าเคยมีเด็กคนนั้นตาย
โอเคนะฮะ ขอบคุณมากนะฮะที่ทุกคนรับชมนะครับผม นี่คือแขกรับเชิญของผมครับผม พี เอฟ นะครับผม โอเค วันนี้ก็จบไปแล้วนะฮะกับเรื่องผีอะไรนะ เด็ก ตาย เรื่องมั้นคง เออ เรื่องควยมันคง <laughs> โอเคแล้วก็จบไปด้วยภาพผีที่แบลนะฮะแบลนางนางดูนะครับผม อย่าอย่าไปมองอย่าไปมองอย่าไปมองใต้กระโปรงนะครับผม
โอ้ยจิ๋ม ผีอะไรอ่ะ
อย่าไปมองจิ๋มนะครับ <laughs> นะฮะ
ผีอะไรอ่ะ สต็อป
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเค จากไปแค่นี้นะครับผม บาย